บ่ตั้งแต่
ฮะ
อันนี้บ่ได้เฮ็ดงานแม่นบ่
ไอ้เฮ็ดงานก่อสร้างเนาะตะกี้
อ๋อมาอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานก่อสร้างเลย
เฮ็ดงานก่อสร้างเฮ็ดงานก่อสร้างก็ถูกเขาโกง เขาบ่จ่ายตังค์เนาะ เฮ็ดอยู่นี่นี่อยู่ไอ้ รามอินทรา
อืม
หนองจอกมีนบุรีหนองจอกนี่แถวนั้น
เฮ็ดหลายปีแล้วติ
เฮ็ดเฮ็ดหมู่บ้าน
เฮ็ดหลายปี
โอ้ยตั้งแต่ ตะกี้ว่าตั้งแต่อายุยี่สิบสี่เนาะ
อืม
ว่าจากนั้นเขาโกงก็ ปีพศสามสิบห้าเข้ารปภเลย
เริ่มเลย
เออ
เริ่มยาวมาตลอดเลยบัดนี้
มวยเดินยาวสายยาวเลย ตั้งแต่ปีสามห้ามาบ่เคยเปลี่ยนอาชีพรปภอย่างเดียวครับ
ไปฮอดเป็นหัวหน้าสายตรวจผ่านมาเบิด
โอ้ยเปลี่ยนมาหมดแล้ว
สุดท้ายมันบ่ดีนั่งแบบนี้ดีกว่าเนาะบ่ต้องรับผิดชอบแม่นบ่
อ่ะ เออ โอ้ยเป็นหัวหน้าก็เท่าเก่า ให้เขาด่าเขาเอิ้นประชุมเอิ้นนั่นลูกน้อง
อืม
บ่มีเงินหัวหน้า ให้ไป ให้ไปเขาก็บ่คืนให้เนาะให้ไปแล้วมันก็หนีเราเนาะบัดนี้
อืม อืม
เอ้า หาคนใหม่อีกแล้ว เนี่ยเขาอยู่โตโยต้าในเจ็ดสิบห้าคนลูกน้อง หนีเบิด
โตโยต้า โตโยต้า
เออ
อ๋อโตโยต้านนท์นนท์เออรู้จักอยู่
โตโยต้าเนี่ย เนี่ยโตโยต้าใกล้ๆเนี่ย
เออ
อายุมาห้าปี
อืมอืม
ห้าร้อยห้าสิบ
ครับครับ
เป็นหัวหน้า <laughs> สุดข่อย สามชุดแปดชุดชุดไอ้หัวหน้านะเพียบเลยแขวนเต็มเฮ้าอยู่เนี่ยชุดหัวหน้า
โอ้ย
ไปจนเบื่อแล้วเบื่อจนละอาข่อยมาเป็นลูกน้องนี่กว่าได้ย่างกันนะหัวหน้ามัวย่างอย่างย่างเลาะลูกน้องสอนลูกน้องมันบอกเขียนตัวนั้นเขียนตัวนี้เขียนรายงานส่งโอ้ย
ครับ อืม แม่น
เบื่อแล้ว มาว่าหัวหน้าอีกแล้ว เป็นคำว่าหัวหน้าเนี่ย
หัวหน้าหัวหน้าว่าติ
หมอเข่าก็หมดพัดลมก็หมดเมียก็ด่า โอ้ยสารพัด เอาให้ลูกน้องเนาะเอาให้ลูกน้องไปใส่ไปอยู่
แม่น
หมดตลาด
เอาย่างเลาะกัน
ว่า